เอาไหม
ขอเชิญผู้สมัครหมายเลขถัดมาหมายเลขเก้า
ครับ
พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญครับ
คือเรื่องของอารยสถาปัตย์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการเนี่ยก็มีความสำคัญนะครับเวลาเราลงชุมชนเนี่ยเราจะเห็นพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนไม่น้อยนะครับที่มีสภาพเป็นผู้พิการผมคิดว่าเราคงน่าจะเริ่มต้นด้วยระบบ mapping นะครับผมก็อยากจะทราบเหมือนกันนะครับว่าในประมาณ สองพันห้าสิบแปด ชุมชนของกรุงเทพมหานครในพื้นที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตารางกิโลเมตรเนี่ยมีพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้พิการเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะครับอันนี้มีความสำคัญเพราะว่ากระบวนการในการเดินทางกระบวนการในการบริหารจัดการชีวิตประจำวันของผู้พิการเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างจากคนอื่นนะครับถ้าเราสามารถ mapping หรือกำหนดจุดได้ว่าคนพิการเนี่ยอยู่ตรงไหนอะไรโครงสร้างอายุเป็นยังไงมีอาชีพที่จะต้องทำอะไรบ้างหรือมีการเดินทางอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ก็จะเป็นกระบวนการที่จะนำมาสู่การบริหารจัดการเพื่อสร้างอารยสถาปัตย์เพื่ออำนวยความสุขให้คนพิการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมว่ากรุงเทพมหานครขณะนี้เนี่ยมีสำนักงานประมาณ สิบเก้า สำนักงานเราน่าจะมีสำนักงานใหม่ขึ้นมาสักสำนักงานหนึ่งสำหรับดูแลคนพิการผู้สูงอายุและคนด้อยโอกาสขึ้นเป็นการเฉพาะนะครับเพราะว่าอยากจะมีสำนักงานที่ดูแลคนทั้งระบบตั้งแต่เกิดมาพิการแล้วการดำรงชีวิตอยู่เรื่องการศึกษาเรื่องการเดินทางเรื่องการหางานทำเรื่องของการฝึกอาชีพรวมถึงจนถึงบั้นปลายของชีวิตผมว่าชีวิตเขาเกิดมาก็ก็มีความทุกข์พอสมควรแล้วนั้นผู้รับผิดชอบเมืองเนี่ยจำเป็นต้องบริหารจัดการนำเสนอในสิ่งที่จะเป็นกำลังใจจะเป็นขวัญแล้วก็สามารถให้เขาดำเนินชีวิตเพราะเขาก็อยากจะพึ่งตนเองอยากจะเลี้ยงดูตนเองนะครับไม่อยากจะให้เป็นภาระกับใครแต่เราก็เข้าใจดีว่าในระบบบางระบบเนี่ยที่เราทำกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันยังไปไม่ถึงไหนจริงๆนะครับคุณชายสุขุมพันธ์ท่านก็พยายามอย่างยิ่งนะครับในการที่จะบริหารจัดการให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกเรื่องของ บี ที เอส เรื่องของสถานีอะไรต่างๆแต่ว่ามันยังไปไม่ถึงไหนนะครับผมก็อยากกราบเรียนว่าป้ายรถเมล์เรามีทั้งหมดเนี่ย สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ป้ายผมก็ไปดูมาแล้วนะครับปรากฏว่าคนพิการหรือว่ามนุษย์ล้อเนี่ยเวลาจะขึ้นรถเมล์เนี่ยยากลำบากมากเพราะว่าขนาดความสูงของรถเมล์ที่จะขึ้นเนี่ยกับบนทางเท้าเนี่ยไม่เสมอกันนะครับซึ่งผมก็ได้นำเคยนำเรียนทางรัฐบาลว่าในการจะซื้อหรือเช่ารถเมล์ใหม่เนี่ยจำเป็นจะต้องกำหนด ที โอ อาร์ หรือสเปคหรือคุณลักษณะเนี่ยให้สามารถคนพิการเนี่ยขึ้นได้นะครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งความไม่เรียบของทางเท้าอันนี้เป็นสิ่งที่สามารถทำได้ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยการแก้ไขปัญหาให้คนพิการในการที่จะบำรุงขวัญหรือเป็นกำลังใจให้เขาเนี่ยเขาไม่ต้องการอะไรมากเลยในชีวิตนะครับเพียงแต่ว่าต้องการประเด็นที่ว่าเราใส่ใจเขามากแค่ไหนอย่างไรเพราะนั้นอารยสถาปัตย์ก็จะเป็นคำตอบสุดท้ายในประเด็นหนึ่งแต่ว่าคงยังมีประเด็นแวดล้อมอีกมากนะครับเพราะนั้นการตั้งสำนักงานเพื่อคนพิการเพื่อผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะนำคนเหล่านี้เนี่ยมาบำรุงขวัญและบริหารจัดการให้มีเขามีชีวิตความเป็นอยู่ตั้งแต่เกิดมาแล้วก็สู่บั้นปลายชีวิตได้อย่างมีความสุขตลอดไปครับครับ
ครับ
โอ้โหเนี่ยฮะน่าสนใจมาก ดูฮะกองเชียร์อุ่นหนาฝาคั่งเลยนี่พูดประเด็นถูกใจเลยนะครับ
ครับ
อ่าติดกันนะฮะหมายเลขสิบครับคุณโคสิทธิ์สุนิจจิตครับ
ช่วยแบ่งกองเชียร์ให้ผมหน่อยดิ เบอร์เก้าช่วยตบให้เบอร์สิบหน่อยเนี่ย <laughs> ครับขอบคุณครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนพิการก็ดี ผู้สูงอายุก็ดีเด็กสตรีมีครรภ์ก็ดี ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ใครจะมาเป็นผู้ว่าก็ต้องทำเรื่องนี้อย่างจริงจัง ไม่ใช่เพราะเหตุผลว่ามีจำนวนปริมาณผู้พิการมากกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ใช่หรอกครับ จริงๆแล้วทุกคนมีสิทธิ์ได้ใช้ทุกคนเลย จริงไหมครับเพราะหลายท่านไม่เคยพิการแต่เกิดแต่วันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุก็พิการได้เพราะฉะนั้นผมก็มีสิทธิ์ใช้ทุกคนก็มีสิทธิ์ใช้ นะครับสตรีมีครรภ์ก็แน่นอนภรรยาผมก็ต้องมีท้องหรือทุกท่านมีลูกหลานวันหนึ่งก็ต้องมีท้องเพราะฉะนั้นทุกครอบครัวก็มีสิทธิ์ได้ใช้ผู้สูงอายุนี่อีกหกปีผมได้ใช้แน่นอนเลยครับเพราะตอนนี้ห้าสิบสี่แล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการคิดเรื่องของอารยสถาปัตย์นั้นไม่ได้คิดเพื่อคนพิการหรือสตรีมีครรภ์หรือ ผู้สูงอายุเท่านั้นแต่คิดเพื่อทุกคนและอยู่ร่วมกันเพราะถือว่าเป็นนโยบายสำคัญสำหรับเมืองหลวงที่มีอารยะอย่างกรุงเทพมหานครนะครับ เรื่องโครงสร้างการบริหารเนี่ยผมปรับแน่นะครับก็คล้ายกับของ พี่พงศพัฒน์เนี่ยนะครับเพราะผมมองว่าวันนี้ระบบบริหารกทมเนี่ยเก่าไปแล้ว มันไม่ได้พัฒนาโครงสร้างตามกับประชากรที่เปลี่ยนแปลงความหนาแน่นที่มากขึ้นจนสิบกว่าล้านวันนี้เมืองหลวงไม่ได้บริการเฉพาะคนที่ เกิดกรุงเทพหรือไม่ได้บริการเฉพาะคนที่มีทะเบียนบ้านอยู่กรุงเทพแต่เรามีเป็นเมืองหลวงของคนไทยทั้งประเทศอยู่กันสิบกว่าล้านและยังมีจังหวัดข้างเคียงอีกนะครับเพราะเรื่องนี้ผมเห็นด้วยกับการ re-engineering โครงสร้างใหม่ต้องมีหน่วยงานขึ้นมารองรับเหล่านี้แล้วก็ต้องวางออกแบบกันใหม่อันนี้อาจจะโยงไปถึงผังเมืองด้วยอะไรด้วยนะครับต้องคิดทั้งหมดใหม่ในกรุงเทพว่าถึงเวลาแล้วที่ re-engineering ทั้งเมืองกรุงเทพว่าควรจะมีการออกแบบอย่างไรจุดไหนบ้างเพื่อสำหรับคนทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นอารยสถาปัตย์สำหรับผมเนี่ยเป็นสำหรับของคนทุกคนนะครับ ส่วนคำตอบคำถามที่เมื่อกี้พี่ผู้หญิงได้ถามถึงเรื่องการดูแลตั้งแต่เด็ก จนโตเนี่ยนะครับ จนถึงวัยทำงานคือตั้งแต่เด็กเนี่ยก็คงต้องดูแลแล้วนะครับเพราะว่าทุกคนก็มีสิทธิ์เพราะเด็กที่เกิดมาบางครั้งเราไม่รู้ว่าเด็กเกิดมาจะพิการหรือไม่พิการ นะครับวันนี้กทมหรือกรุงเทพมหานครต้องวางแผนรองรับในการดูแลนี้ไว้นะครับว่าเด็กจะเข้าสู่มันต้องมีดูแลอย่างไรเราควรจะต้องมีศูนย์พิเศษเฉพาะนี้ขึ้นมาสำนักงานที่จะดูแลถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยนะครับเข้าไปช่วย ให้ความรู้ความใจเข้าถึงวัยทำงานเนี่ยนะครับก็คงต้องมองว่าตามกฎหมายตอนนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต้องรับคนพิการเข้าทำงานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ว่าเนี่ยกทมต้องทำตัวอย่างก่อนเลยนะครับจะต้องรับคนเข้าทำงานนะครับแล้วก็คงจะต้องดูแลตลอดจนครบวงจรชีวิตของทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ครับหมดเวลาครับ
ครับอาจารย์เอกครับที่จริงผู้สมัครท่านเมื่อสักครู่เนี่ยคุณโคสิทธิ์เนี่ยวันนี้มารับรู้ปัญหาโดยตรงเลย
ครับ ครับ
พอเมื่อกี้ช่วยแบกหลายคันเลย <laughs> แบกขึ้นบันไดขึ้นมา นี่นะฮะความยากลำบากก็เป็นปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่งของกรุงเทพเมืองหลวงนะครับ ระฆังยกแรกจบลงเป็นไงบ้างท่านทูตของเราโอ้โหวิสัยทัศน์นโยบายของบรรดาว่าที่ผู้ว่ากทม
ใช่
กับเรื่องอารยสถาปัตย์ที่จะพัฒนาเปลี่ยนแปลงกรุงเทพมหานครจากนี้ไป
นะคะค่ะก็จากที่ปูได้ฟังมานะคะปูชอบนโยบายมากค่ะในการช่วยเหลือแล้วก็ส่งเสริมผู้ที่ใช้วีลแชร์เนาะเพราะว่าเหมือนกับเราจะช่วยให้พวกเขาแบบมันเขาเรียกว่าอะไรมีแบบ
สะดวก
สะดวกใช่สะดวกสบายมากขึ้นแล้วก็
ไม่แบบแบบเมื่อกี้นี้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
กล้ามขึ้นกล้ามขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนโยบายแบบดูเด็ดเผ็ดมันมาก คือดูเด็ดเผ็ดมันในที่นี้คือตอนแรกคิดว่าตอนแรกคิดว่าแบบเอ้ย ท่านจะเข้าใจไหมแต่ละคนจะเข้าใจเขาว่าอารยสถาปัตย์ไหมปรากฏฟังเออเข้าใจใช่เพราะว่าแบบจริงๆแล้วไอ้คำเนี้ย อารยสถาปัตย์น้อยนะแบบหายากนะคนที่จะเข้าใจนี่แปลว่าท่านใส่ใจ ผู้ใหญ่ใส่ใจก็น่าจะมีการพัฒนาไปในด้านที่ดี
ทำให้เราตัดสินใจยาก
เห็นโอ้เมื่อกี้
ค่ะ
พี่พี่แอบเหลือบตามาดูเห็นจด
จดจด
อ๋อแล้วกดจดอ๋อส่งไลน์ถึงถึงเด็ก
ไล่
น้องเขาฟังไอฟังแล้วก็
พูดเล่นเป็นไงบ้างฟังยกแรกกับวิสัยทัศน์อารยสถาปัตย์ของบรรดาผู้สมัครทั้งหลาย
โหดุเดือดมากเลยค่ะแล้วก็ดีนะคะที่แบบแต่ละท่านเนี่ยจะมีนโยบายที่แตกต่างกันเลยค่ะในการพัฒนาอารยสถาปัตย์เนอะทำให้พวกเราเนี่ยตัดสินใจเลือกยาก
ช่วงหน้าเรามาติดตามดูยกสองสิครับว่าเรื่องของอนาคตทิศทางในการพัฒนากรุงเทพเมืองหลวงประเทศไทยในการให้เป็นเมืองศูนย์กลางอารยสถาปัตย์ไม่เฉพาะประเทศไทยครับของประชาคมอาเซียนนับจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรน้องไอซ์ครับ
อารยสถาปัตย์ค่ะ
กับการพัฒนากรุงเทพมหานคร
พบกันช่วงหน้าค่ะ
ในอนาคตเนี่ยทุกท่านต้องใช้อยู่แล้วอารยสถาปัตย์นะคะก็คืออยากจะให้ผู้ว่าทุกท่านว่าที่ผู้สมัครเนี่ยนะคะช่วยกันรณรงค์ส่งเสริมแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับอารยสถาปัตย์แล้วก็เพิ่มนโยบายดีๆทำให้กรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะเจริญมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นสถานที่ที่คนทุกเพศทุกวัยเนี่ยสามารถมาได้นะคะ
ก็ คาดหวังกับว่าที่ผู้ว่าคนใหม่ว่าเรื่องอารยสถาปัตย์อยากจะให้มีการพัฒนาที่บูรณาการมากขึ้นแล้วก็ไม่ล่าช้าซึ่งคิดว่า ปัญหาของกทมเนี่ยมีร้อยแปดเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องการผู้ว่าคนที่เห็นความสำคัญกับตรงนี้นะคะจัดมาว่าต้องแก้ไขในลำดับต้นๆนะคะ
Welcome everybody to Bangkok City. Bangkok. Hey, ladies and gentlemen, it's Bangkok City. That's right, it's กรุงเทพ Yeah.
มหานครเมืองแห่งสวรรค์สยามสาทรคือเมืองในฝันเมืองไทยเมืองยิ้มนั่นแหละคือคำขวัญเมืองเทพเมืองทองฮะอัศจรรย์ไม่มีใครมาแย่ง
อ่ะกลับมาที่เวทีของเราสำคัญยิ่งเลยวันนี้
เราจากมันสีลมสวนลุมนั่นคือ
หัวข้อ
อารยสถาปัตย์
กับการพัฒนากรุงเทพมหานคร
กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ
นี่แหละฮะเมื่อ เบรกที่แล้วชมยกแรกไปแล้วได้เห็นได้ทราบแนวคิดทิศทางของบรรดาว่าที่ผู้ว่ากทมกันแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่บอกว่าที่ผู้ว่ากทมเนี่ยเพราะว่าผู้สมัครที่มาร่วมเวทีของเราวันนี้เนี่ย
ค่ะ
แน่นอนนะครับว่าไม่คนหนึ่งก็คนใด
ใช่
แต่ไม่สองคนนะครับเพราะเป็นได้คนเดียว
เป็นคนเดียว
ใช่ค่ะ
จะต้องเป็นผู้ว่ากทมคนต่อไปอย่างแน่นอนที่สุด
ใช่
ค่ะ
ดังนั้น
ค่ะ
คำพูดวิสัยทัศน์นโยบายที่พูดและให้คุณผู้ชมฟังในกฤษณะล้วงลูกวันนี้เนี่ยถือว่าสำคัญมีความหมายมาก
ใช่ค่ะ
ต่อการตัดสินใจเลยว่าท่านอยากเขตกรุงเทพเป็นอย่างไร
ค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของการพัฒนาอารยสถาปัตย์นะครับและการจะแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพตรงจุดถึงกึ๋นถึงแก่นเนี่ยต้องให้ผู้คนเหล่านี้เนี่ยมามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
หรือมีตัวแทนอย่างเนี้ยทูตอารยสถาปัตย์นะครับ นะครับมาช่วยกันตั้งคำถามไปดูนะครับว่าเวทีแห่งสิทธิความเสมอภาคที่ศิลปากรแห่งนี้ร่วมกับกฤษณะล้วงลูกเนชั่นแนล
ค่ะ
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 เปิดโอกาสให้ทุกคนท่านเยี่ยมเท่าที่จะทำได้ในเวลาอันจำกัด
ค่ะ
ถามคำถาม
ค่ะ
รวมถึงตัวแทนของเราด้วยนะฮะจะเป็นใครในสามคนนี้โอ้โหแต่ละคนเนี่ยจะเลือกใครดีเนี่ย
ค่ะ อ่า
อ่ะไปชมไปฟังกันต่อเลยครับต่อมาครับขอเรียนเชิญพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหมายเลขสิบเอ็ดครับ
ก่อนที่จะมาสมัครเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะฮะ ปกติผมก็ดูแลคนพิการนะครับ ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับในส่วนนี้มาส่วนหนึ่งแล้วนะครับโดยสละเงินที่ ได้รับ จากการที่รับประทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดี ทุกเดือนทั้งหมดนะครับให้แก่องค์การ โรงพยาบาล ทหารผ่านศึกนะครับทั้งหมดว่าทหารผ่านศึกเนี่ยจะมีผู้พิการเยอะเลยจากการต่อสู้ปกป้องประเทศชาติเนี่ยผมก็ยกยกเงินของผมให้ทั้งหมดนะครับ นอกจากนั้นการ ที่จะไปเยี่ยมเด็กพิการเด็กด้อยโอกาสอะไรต่างๆผมก็ทำเป็นประจำนะครับคุณกฤษณะคงรู้ดีอยู่เพราะเคยไปทำหลายครั้งก็พบกับคุณกฤษณะอยู่นะครับนั่นก็เป็นเรื่องส่วนตัวของผมนะครับ แต่เพื่อที่ผมพูดขึ้นมาเนี่ย ก็เพื่อให้พี่น้องนะครับ ผู้ที่ พิการต่างๆไม่ว่าทางหูทางตาทางจมูกนะครับแขนขาอะไรต่างๆได้รับทราบเข้าใจว่า ผมเนี่ยนะครับไม่ได้ละเลยโอกาสถึงแม้ไม่มีอำนาจไม่มีหน้าที่ผมยังดูแลพี่น้องอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วเมื่อมามีหน้าที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นภารกิจเป็นความรับผิดชอบที่จะมาต้องมาดูแลพวกท่านทั้งหลายนะครับให้มีความพร้อมนะครับในการที่จะใช้ชีวิตอยู่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมต่างๆและสามารถที่จะ ดำเนินการดำรงชีวิตอะไรต่างๆนะฮะให้อยู่ได้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้นะครับ ผมก็อยากจะกราบเรียนให้พี่น้องทุกท่านได้ทราบว่า เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย สองวันนี้เองนะครับ คณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติ ให้ ออกกฎกระทรวงที่จะดูแลพี่น้องประชาชนคนพิการต่างๆทั้งหลายนะครับ หลายประการด้วยกันนะครับได้ผ่านการตรวจสอบของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วก็ประกาศใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพิ่งสองวันนี้เองนะครับผมก็ได้อ่านดูรายละเอียดนิดหน่อยนะครับไม่ว่าจะ อาคารสถานที่ต่างๆนะครับสนามบินท่าเรือรถไฟรถเมล์นะครับแท็กซ่งแท็กซี่หรืออะไรต่างๆทั้งหมดนี่นะฮะ ท่านทั้งหลายก็ได้รับการดูแลจาก ทางราชการเป็นอย่างดีเพราะมีกฎกระทรวงเนี่ยรองรับไว้อย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งถ้าผมมีโอกาสนะฮะดำรงตำแหน่งผู้จัดการกรุงเทพมหานครก็จะดำเนินการอย่างเต็มที่นะครับในการที่จะดูแลพ่อแม่พี่น้องนะครับ คนพิการเหล่านี้ให้ได้อยู่มีชีวิตอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกราบขอบคุณครับ
อ่าสลับคำถามเล็กน้อยนะครับนี่ฮะจากคุณสุภวัฒน์ เสมอภาคอยู่ด้านล่างนี่นะครับนั่งรถเข็นวีลแชร์มาตั้งแต่ช่วงบ่ายๆเลยนะครับก็ส่งคำถามมาปิดท้ายด้วยนะครับอาจารย์เอกครับ
ครับ
ข้อแรกทางกรุงเทพธนาคมได้มีการจัดโครงการรถบริการสำหรับคนพิการผู้สูงอายุที่ที่ใช้รถวีลแชร์นะครับอยากทราบว่าถ้าว่าที่ผู้ว่าทั้งหลายบนเวทีนี้ ถ้าได้เป็นผู้ว่าจริงเนี่ยจะสานต่อโครงการนี้หรือไม่อย่างไรนะครับสอง ขณะนี้รถไฟฟ้า บี ที เอส บางสถานียังไม่มีลิฟต์ ท่านจะทำยังไงถ้าเป็นผู้ว่ากทมเพื่อการอำนวยความสะดวกผู้สูงอายุผู้พิการผู้หญิงท้องแก่เด็กเล็กทั้งหลายทั้งปวง นะฮะขณะนี้มีการอนุมัติเงินในการจัดสร้างแล้วในปีห้าห้า แต่ก็ยังไม่มีลิฟต์ถูกไหมฮะถูกไหมฮะคุณสุภวัฒน์ครับอันนี้คำถามนะครับเดี๋ยวขออีกคำถามหนึ่งจากน้องทูตอารยสถาปัตย์นะครับตัวแทนท่านหนึ่งคนนะครับ
ครับอาจารย์ครับ
ลองถามนะฮะก็เป็นการทิ้งท้ายเวทีวันนี้ด้วยนะครับ